สวัสดีค่ะ มาพบกับดิฉันมาดามเบนกับรายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะ แหล่งรวมความรู้คู่ความบันเทิงทางภาษาที่จะพาคุณไปหาเอาละ เอาละ เอาละ พร้อมกับได้สาระ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องมาตราตัวสะกดแม่ กล มาตราตัวสะกดแม่กลคือคำที่มีตัว นอหนู ยอผู้หญิงนอเนนลอลิงเป็นตัวสะกดสะกด Oh my god เรามาฝึกคำที่มีตัวสะกดแม่กลกันนะคะเช่นคำว่าฉันชออะนอฉัน เช่นเพลงนี้ค่ะฉันชอบเที่ยวมาทิศหรือไงก็ฉันรักในเชียงดอนเชเมื่อไรเดอชวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เอเอ เอ
ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักไงเสียงดนตรีเมื่อไรเธอจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่
โอ้ my god เช่นฉันอย่าลืมหนักขาฉันหนักขา มาตราแม่กลอาจมีคำที่สะกดด้วยรอเรือสระอุเช่นคำว่า เมน ดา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  ดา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  สำหรับวันนี้หมดเวลาของอีฉันมาดามเบนและรายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะและสามารถติดตามรับชมพวกเราได้ที่ Thaieasy Channel สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักไงเสียงดนตรีเมื่อไรเธอจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮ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  เฮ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 